อึ้งเลย หลักทรัพย์พิ้งกี้ สาวิกา ยื่นเจ้าหน้าที่ DSI ปม forex รวยขนาดนี้ รายการเรื่องเล่าเช้านี้ เปิดเผยข้อมูล กรณีคดีของพิ้งกี้ สาวิกา ระบุว่ากรณีของพิงกี้ พี่ชายจะเป็น downline หรือแม่ข่าย และทอดต่อลงมา มาที่ตัวคุณแม่และคุณพิงกี้กับพวก รวมทั้งหมด 19 คน ซึ่งที่ผ่านมาคุณพิงกี้กับครอบครัวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ และก็ขอชี้แจงเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ DSI ส่งมอบบัญชีทรัพย์สินที่ตรวจยึดอายัดในคดี forex ให้กับปปง.ดูมูลค่ากว่า 230 ล้านบาท ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่ดิน ทองรูปพรรณ และทรัพย์สินอื่นๆ เพื่อเยียวยาให้แก่ผู้เสียหาย ซึ่งคดีฉ้อโกงประชาชนลักษณะนี้จะไม่ค่อยมีการให้ประกันตัว ซึ่งพิงกี้ต้องต่อสู้คดีในเรือนจำจนกว่าคดีจะสิ้นสุด ในขณะเดียวกันอัตราโทษของคดีไม่ว่าจะเป็นพันปีหมื่นปีก็ตาม แต่ติดจริงสูงสุดอยู่ที่ 20 ปีในขณะที่ล่าสุดหลังพิงกี้ได้เข้าไปอยู่ณทัณฑสถานหญิงกลาง บรรยากาศในช่วงเช้าของวันที่ 19 สิงหาคม บริเวณหน้าทัณฑสถานหญิงกลาง ที่มีการเปิดให้มีการเข้าเยี่ยมผู้ต้องขัง ตั้งแต่เวลา 6:30 น.จนถึงบ่าย 2:30 น.ไม่พบว่ามีใครมาติดต่อขอเข้าเยี่ยมดาราสาวพิงกี้และแม่เนื่องจากเมื่อมีการตรวจสอบผู้คุมทราบว่าตามขั้นตอนปกติของกรมราชทัณฑ์เมื่อมีการรับผู้ต้องขังใหม่จะต้องดำเนินการกักตัวเป็นเวลา 5 วันตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 โดยไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าเยี่ยมแม้กระทั่งทนายความเพราะต้องรอให้ครบกำหนดการกักตัวเพื่อสังเกตอาการก่อนขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com